รีวิวห้องใหม่กันเสียงเมเด้นได้ไหมมาดู ตอนนี้บ้านเราสร้างเสร็จแล้วนะทุกคน หลังจากสร้างมาเสร็จมา 2 ปีโดนช่างบิดคมๆและอุปสรรคอีกมากมายไว้จะทำคลิปเปิดบ้านให้ดูเต็มๆสภาพห้องเดิมของเราก่อนหน้านี้คือเล็กมากแถมผนังก็โคตรบางจนได้ยินเสียงเมเด้นเห่าหอนตลอดเวลา
เต็ม
พอมีห้องใหม่เราก็นึกว่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ แต่ในความเป็นจริง เสียงเมเด้นก็ยังทะลุเข้าห้องเหมือนเดิม แถมยังเป็นเสียงเอ็กโคอีกต่างหากเพราะว่าบ้านกว้างขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นห้องเราอยู่หน้าบันได ซึ่งใต้บันไดเป็นที่อยู่ของเมเดนทำให้เสียงทะลุขึ้นมาห้องเราได้ง่ายมากๆ ตอนแรกเราพยายามอุดประตูเผื่อเสียงจะเข้ามาได้ยากขึ้น แต่พอทำแล้วประตูดันเผยออกมา พอดูดีๆด้านบนประตูดันมีรูอีก วิธีนี้ก็เลยแก้ไม่ได้ วิธีต่อมาจัดการที่ต้นเหตุลองให้เจจูนใส่ที่ครอบปากเป็ดให้เมเดนเพื่อจะได้ให้มันหยุดเห่า
เรา
วิธีนี้จะใช้เฉพาะเวลาที่ช่างมาบ้านแล้วเมเดนเห่าไม่หยุดแต่พอใส่ปากเป็ดแล้วเมเดนก็จะชอบทำตัวน่าสงสารจนเจจูนเผลอใจอ่อนแกะออกมาให้จริงมันก็สามารถแกะได้เองด้วย
เอา แต่ แทนที่
วิธีนี้ก็เลยไม่ work เหมือนกัน และที่จริงไม่ใช่แค่เสียงเมเดนแต่แค่เสียงคนคุยกันเสียงม้าซักผ้าล้างจานคือเราได้ยินหมดเลย
และ
ตอนนี้เราก็เลยใช้ที่อุดหูเอาที่จริงเราควรหนีลงไปนอนในห้องใต้ดิน
หรือ
ใครรู้ว่าปัญหานี้แก้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย